สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ The Duck Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปที่สองจากที่บอกว่าคลิปแรกจะอัพอีกคลิปครับ ก็นานพอสมควรนะครับ เพราะมีปัญหาต่างๆมากมายนะครับ ส่วนคลิปนี้จะสอนเกี่ยวกับ พวก Mob หรือ spawner ทั้งหลายไก่แก่พวกนั้นนะครับ อย่างแรกครับก็เสก spawn Mob เอ้ย เออ Mob มาก่อนเลยอ่ะสมมติผมเสกเป็นซอมบี้นะครับ ก็จะได้ หนังสือนี้มาครับ ก็หลักๆสามอย่างก็คือการแปลงร่างเลือด ชื่อ แล้วก็ อมตะนะครับ ผมจะแค่สี่อย่างนี้แล้วกัน เออ อันอื่นๆมันไม่ค่อยสำคัญนะครับ เดี๋ยวบอกรายละเอียดคร่าวๆด้าน หลังๆแล้วกัน เออ อ่ะสมมติมาดูที่ อันแรกครับ is village หรือ is baby ก็คือจะเป็นแบบจะเป็นซอมบี้ ซอมบี้ชาวบ้านอ่ะสมมติเป็นซอมบี้ชาวบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว villager แล้วก็เขียน true นะครับ ก็จะเป็นซอมบี้ครับ หน้าตาเป็นชาวบ้านนะครับ เออ ประมาณนี้ครับ ส่วนซอมบี้ baby นะครับ is baby ปรับเป็น true ก็จะเป็นซอมบี้เด็กนะครับ ก็คือเนี่ยเป็นซอมบี้เด็กแบบเนี้ย เออ แล้วก็ปรับ false ก็เพื่อปิดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็อันที่สองครับ ชื่อ จะเขียน จะปรับชื่อก็เขียน นี่ครับ สมมติชื่อเป็นแบบ Red Hawk แล้วกัน เออ ก็จะได้นี่ครับ Red Hawk แบบนี้นะครับ แล้วก็ แบบนี้ครับ ก็ จะได้เป็นซอมบี้ Red Hawk นะครับ ชื่อ Red Hawk ชื่อโคตรเท่นะ หน้าตาโคตรเฉิบ อ่ะ มาต่อไปครับ ต่อไปก็คือ เออ มีอีกอันที่จะบอกคือไฟล์ไฟล์หรือ first นั่นแหละ ปรับ time night ก่อน เออ ถ้าปรับ first ถ้าให้เปิด first นะครับ ก็คือซอมบี้จะปิดไฟนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่ก็มีอีกอันที่เหมือนจะสำคัญนะครับ post ก็คือตั้งจุดเกิด สมมุติตั้งจุดเกิดเป็น x xp สองร้อยสิบห้า y เจ็ดเจ็ด z ลบเจ็ดสี่สองอะไรประมาณนี้นะครับ เออ ลืมปรับเลือดครับ สมมติการปรับเลือดก็แบบนี้ครับ อ่ะผมเอาเลือดสองหมื่นครับ สำหรับคนธรรมดา player หน้าใหม่หน้าใหม่นี่คือถึกถึกโคตรโคตรถึกถึกชิบหายไว้บอดอ่ะ เออ และอ่ะลองเสกดูก็คือคุณคุณตีไม่ตายอ่ะ เออ แบบแบบมัน สุดยอดเลยเถิดตะลังการมาก มันจะอึดอึดสุดๆอ่ะ เออ แล้วก็อันสุดท้ายครับก็คือ invulnerable คือมันจะเป็นอมตะครับ ทำยังไงมันก็ไม่ตายอ่ะ เออ invulnerable true อัปเดตนะครับ โอเค ก็คือคุณไม่สามารถตีมันได้ หรือทำอะไรมันได้เลยทั้งสิ้นปายาทำบ้าอะไรทำเลือดมันไม่ลดอ่ะ มันเป็นอมตะ เออ ยกเว้นจะคำสั่งนี้ครับ Q off คือมันจะหายทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างครับ คือการใส่ของก็มาสอนการใส่ของ ใส่ยาด้วย เดี๋ยวทำยา ตั้งเวลาแล้วก็ pause ได้แล้วครับ ซอมบี้ถือดาบติดไฟ คือตัวนี้วิ่งเร็วมากๆครับ เป็นอมตะด้วย เฮ้ย ไม่วิ่งอ่ะ วิ่งโชว์หน่อยดิ เฮ้ยนาย วิ่งโชว์หน่อย วิ่งโชว์ก่อน เฮ้ย วิ่งโชว์ก่อนดิ คือมันจะวิ่งไวครับ แต่แม่งไม่ยอมวิ่งนี่แหละปัญหา เออ นั่นแหละ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ คือการเสกเข้ากรงนะครับ นี่ครับ วิธีการเสกเข้ากรงก็เขียน N B S add item มันก็จะเข้ากรงไปแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการเซต max แบบให้เกิดกรงกรงละกี่ตัวอะไรประมาณนี้ครับ เอ้ย เดี๋ยว info มันมีอะไรบ้าง ลืมละครับ wall แล้วก็อันสอง คือที่สำคัญหลักๆ ก็คือ สอง อันสุดท้ายครับ player range กับ max entity นะครับ player range ก็คือระยะ player ที่เข้ามาใน สิบหก บล็อกนี้นะครับ สิบหก บล็อกนี้จะอะไรอะ แบบ ถ้าสมมุติเข้ามาแล้วซอมบอลจะเกิดครับ อ่ะผมปรับเป็น สิบ พอนะครับ เพราะ สิบหก บล็อกมันไกลเกินครับ ส่วนอีกอันครับ ก็คือ max entity ผมปรับสักให้ max แค่สองครับ ให้เกิดแค่สองตัวพอนะครับ แค่นั้นแหละ มันจะเกิดแค่สองตัวครับ ไม่เกินกว่านั้นแน่นอน เออ แล้วผมก็อีกอย่างครับ ก็คือมันซอมบี้มันสามารถนั่งทับกันได้อะเออ แบบยังไงอะสมมติผมเสก skeleton มากัน get โอเค skeleton แล้วก็ all sleeping นี่ครับ เอา skeleton มา ซอมบี้ก็ซอมบี้ก็จะขี่หัว skeleton ครับ เฮ้ย ผมมีความคิดดีๆแหละ สมมติคุณเสก skeleton มา แล้วก็ค้างคาวครับ แล้วก็ทำน้ำยาล่องหน เดี๋ยวหาน้ำยาล่องหนนี่ครับ น้ำยาล่องหนกับธนูครับ คือจะเป็นเรื่องที่สุดยอดมากครับ Boss item ใส่ธนูลงไปให้ skeleton ครับ แล้วก็ใส่น้ำยาลงไปให้ค้างคาว แล้วก็ทำอันนี้ครับ ก็คือคุณจะได้ skeleton บินได้ครับ เออ นั่นแหละ ธรรมดาแล้วก็ปรับเป็น survival มันก็จะยิงคนอ่ะ เออ เออ ช่างเถอะ มันก็จะยิงนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีแล้วครับ นี่ก็เกือบทั้งหมดแล้วแหละ อีกพวก attack time hurt time พวกนี้ก็ไม่บอกครับ เพราะมันแบบยังไงมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรนักหนา แต่พวกเอ่อ pick loot กับ dead time นี่ก็ไม่ค่อยสำคัญมาก pick loot คือซอมบี้จะสามารถเก็บไอเทมได้นะครับ ส่วน dead time ก็คือคุณจะสามารถตั้งเวลาให้ซอมบี้ตายตอนไหนก็ได้ ส่วน pose นี่ก็บอกแล้วนะเอ่อ fall distance อันนี้ก็คือสมมติซอมบี้ตกจากที่สูงอะแบบจะเลือดจะลดไหมหรือเลือดไม่ลดประมาณนี้นะครับเอ่อส่วนอะไรการ drop ของอ่ะก็สอนไปในคลิปตอนนั้นแล้วนะครับ ส่วนหน้าหลังๆนี้ไม่ต้องอะไรนะครับ ไม่เกี่ยว โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ